มอบตัว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ว้าว
เออฮะ เออ
ไปเอาลูกมาแล้วบอก
ฮะ
ไปรับลูกมาแล้วบอก
เจ๊โพไปรับมาแล้วค่ะ เอาข้าวไปส่งตอนเที่ยง
ไปแล้ว
นี่คือ
เก็บข้อที่เรียบร้อย
กำลังจะ
ผลิตภัณฑ์กาแฟกกอกนะคะ
ครับ
มีแค่ อ๋อ มีทั้งหลายตัวนะคะ
มันมีสองอย่างแหละ มันมีกาแฟกับกระชาย
กาแฟ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นบอกในเรื่องของคุณสมบัติ
อ๋อ นะคะ
ว่ามันเอาไปใช้อะไรบ้าง
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ
อ๋อ
32 in 1 เหรอ
แม่
โอ้โห ไม่ใช่ 3 in 1 นะคะ
ตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ
เขาจะบอก
นี่นะคะ คือส่วน เขาเรียกอะไรอะ
ผสม
ส่วนผสมนะคะ สารสกัดนะคะ 32 นะคะ ใน 32 in 1 เนาะ
สารสกัด 32 อย่างในหนึ่งซอง
ในหนึ่งซองนะคะ โอ้โห มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะคะ โดยผ่านเบอร์นี้นะคะ แล้วก็แอดไลน์เบอร์
ทั้งสองเบอร์ครับ
ทั้งสองเบอร์ แอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ สั่งผ่านในนามช่องพอลลี่ ชาแนลได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ป้าแตนเสียบไฟให้หน่อย
โลโก้ก็เป็นรูปหมูป่านะคะ ส่วนกระชายนี้นะคะ ก็เป็นกระปุกละ 245 บาทนี้มีกี่แคปซูลนะคะ
30
30 แคปซูลนะคะ เป็นกระชายสกัด กระชายขาวนะคะ ต้านเชื้อไวรัส
มันไม่ใช่มีแต่กระชายนะ มันมีเนี่ยพลูคาวด้วย
มีพลูคาวด้วย
มีหลินจือ มะรุม มะขามป้อม โสม
เดี๋ยว
แล้วก็วิตามินซี
อันนี้สรรพคุณนะคะ
เข้ามานี่ขออนุญาตเจ้าของร้านเขาเนี่ย
ขอแล้ว
ใครเจ้าของร้าน ถามเขาก่อน ถามเขาก่อน
เอา พี่น้อง ข่อยมาก็บ่ได้เบิ่งเนี่ย
ถามเขาก่อนว่าใครเจ้าของร้าน
ซื้อของก็ไม่ได้หรอ
เอา ข่อยเข้ามาข่อยก็ว่าสิซื้อของเนี่ย บ่ซื้อ บ่ซื้อ ออกไป ออกไป
ครับผม เชิญเลือกได้เลยครับผม
ออกไปจังซี่นะ นะคะ สรรพคุณสำคัญนะคะ ก็จะมี
10 อย่าง
10 อย่างเนาะ
แต่เราเอาออกมาหลักๆ นี่ให้เขาดูหกอย่าง
นี่นะคะ สรรพคุณ
ต้านไวรัส
ต้านเชื้อไวรัสนะคะ ลดอักเสบนะคะ บำรุงสมอง บำรุงปอด แก้ท้องอืด บำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจ แก้วิงเวียนนะคะ นี่นะคะ บำรุงสมองนี่นะคะ ชิดน่ากินมากๆ เลยนะคะ ตรงนี้นะ
โอ้ย
แต่บำรุงกำลัง
ข้อนี้นะ
ก็ตำหนิ ก็ตำหนิของไอ้ยังสลาดแล้ว
แต่บำรุงกำลังต้องไปให้ช่างตั้มนะ
อ๋อ มี
อุ้ย อย่าเลย อย่าเลย
อ้าว อันนี้ถ้าตัวเดียวกันเหรอ
อันเดียวกัน
โอ้ย มีต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ
ใช่
พี่น้อง คือสรรพคุณคืออันครอบจักรวาลนะแม่
มันครอบ
มึงแม่ ครอบจักรวาลนี่หลีเด้นี่ เสริมภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระบำรุงปอดบำรุงหัวใจลดจุกเสียดนะ
นี่เขาต้องโซ่นี่เขาต้องโซ่นี่เขาต้องโซ่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
ลดอาการอักเสบ เอานี่เอานี่เดี๋ยว
GMP
GMP HACCP อ๋อมีอย.
นี่
มีเลขทะเบียนการค้าอีหยังเรียบร้อยครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือส่งออกนอก
ออกได้ GMP Codex
ออกนอกได้เลยอะนี่ พี่น้องนี่
Codex
GMP นี่
อืม
อันนี้ก็อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นเครื่องหมาย แบบว่า
Premium Product
premium product นะครับผม
นะคะ โอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินหัน
กินลงไป
กินลงไปโลด
ครับ
คือมีอันสัญลักษณ์พวกนี้การันตีแล้วนะ
อืม
เฮาบ่ต้องย่านพี่น้อง เนี่ยพวกเนี้ย นะคะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ กระชายขาวสกัดนะคะ
อืม
กระชายขาว
กระชายขาวเป็นแคปซูล
เป็นแคปซูลนะคะ
ใช่จะเป็นกระชายขาวสกัด
กระปุกละ
245
245 บาท เพียง 245 บาทเท่านั้นเองนะคะโอ้ยจะบอกเงิน นะคะ
245เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ
ค่ะ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ
อืม
หนึ่งกระปุกมี 30 แคปซูลนะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้ย อุดหนุนแน่ อุดหนุนแน่พี่น้อง อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะ ของคนไทยเรา
ของคนบ้านกกอก
แท้ๆของคนกกอกจริง ๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ และ ที่ยิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือ นี่นะคะ การันตีนะคะ เครื่องหมายการันตีความมาตรฐานของสินค้านะ
ครับผม
คะ ค่ะ ส่วนตัวกาแฟนะคะ ตัวกาแฟนี่ก็คือ เบาหวานความดันดื่มได้ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ตัวนี้นะคะ คอเลสเตอรอล0%นะคะ ตัวนี้ทานไม่อ้วนแน่นอนนะคะ ผิวพรรณผ่องใสนะคะเพราะเลยก็ดื่มเป็นประจำนะคะสำหรับกาแฟกกอกนะคะ ใครสนใจก็อุดหนุนได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจที่สุดเลย นะคะ ตัวนี้นะคะ
กระชายหนึ่งทานวันละหนึ่งแคปซูลแค่นั้นนะครับ
ทานมาแล้วหนึ่งแคปซูลตอน
ครับ ก็ตอนเช้าก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้นะครับ
เช้า ตื่นนอน ก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ได้นะคะแค่หนึ่งแคปซูลนะคะ
ครับผม อืม
ตัวนี้นะคะ
เสริมเกราะป้องกันแล้วก็บำรุงร่างกายนะครับ
อือฮึ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกาแฟกกอกเราก็เริ่มจะมีตั้งแต่กาแฟเนาะแล้วก็มี
กระชาย
กระชายขาวนะคะ ตัวนี้แล้วนะคะ ต่อไป
ผลิตภัณฑ์ก็ทยอยออกมาเรื่อย
ต่อไปนี้ก็ จะพัฒนาผลิตภัณฑ์
ๆครับ
ออกมาเรื่อยๆเหรอคะ
คือค่าของชาวบ้านในกกอกเนี่ย
อือฮะ
ถ้ามีอะไรดีๆเราเอามาฝากจำหน่ายอยู่ตรงนี้ได้
อ๋อ ตัวนี้คือจะเป็น shop ของกกอก
ของ กาแฟกกอกและลูทินแซดบายมั่งมีนะครับตรงนี้บายมั่งมีนะ
<coughs> อืม ค่ะ นะคะ
ของบายมั่งมีด้วย
สำหรับห้องนี้นะคะห้องนี้นะก็จะเป็น
อืม
ไข่เจียวไข่เจียวใช่
เป็น shop นะคะของผลิตภัณฑ์ลูทินแซดแล้วก็กาแฟกกอกเนาะ
ใช่ บายมั่งมีนะ
เออไม้มังมี
ผลิตภัณฑ์บายมั่งมี
ไม้มังมี
ก็มี
มี
สี่ตัวด้วยกัน
ซีนิเฟกลูทินแซดนะคะ
อ่าฮะ ใช่
โอเคเคลียร์
สเปรย์ฉีด ครับผม
แล้วก็แกมมาเอ็ก
แกมมาแก้ควบคุมแพ้เสริมภูมิ
ขับรถอะไร
นะคะ
ที่จะออกรถเหรอ
ต้านทาน
นะคะมีผลิตภัณฑ์
อืม
เป็นของบริษัทบายมั่งมี
อ๋อทำใบขับขี่เหรอ มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์
นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์สี่ผลิตภัณฑ์นะคะ
ทำทีเดียวได้เหรอ
ครับผลิตภัณฑ์สี่อย่างด้วยกัน
สี่ สี่อย่างเนาะ
ครับ
ซีนิเฟกนะคะรู
ซีนิเฟกเรื่องกระดูก ลูทีนแซดสายตา
ค่ะ
โอเคคลีนนี่เป็นสเปรย์ระงับกลิ่นปากและฆ่าเชื้อ
ดีผม
ค่ะซีนิเฟกนี้เป็น
ในปากช่องปาก
ผลิตภัณฑ์ดูแลเกี่ยวกับกระดูก
เสียเท่าไหร่
ข้อเข่ากระดูก
ค่ะ กระดูกแล้วก็ข้อนะคะ
อืม
ได้ใบขับขี่แล้วใช่ไหม
แล้วก็จะมีลูทินแซดนี้จะ ดูแลบำรุงดูแลเรื่องดวงตานะคะ
อืม
นี่นะคะ
เฮ้ยอันนี้ขับไม่ขับ
แล้วก็ โอเคเคลียร์นี่คือเป็นสเปรย์นะคะ
เป็นสถาบันที่ส่งเสริมตลอด
สกัด
อ๋อ
เชื้อในช่องปากและลำคอนะคะ
อืม
ก่อนลงปอดเนาะตัวนี้นะคะ ก็เหมาะกับยุคสมัยนี้นะคะ ยุคโควิดนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็แกมมานี่นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ ภูมิแพ้นะคะ สร้างภูมิต้านทานนะคะ
ที่จะเอาไว้ขับ
ภูมิคุ้มกันเนาะ นี่นะคะ
ขับเก่งกับไทยบ้านนอกใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์
ขับเก่ง
มีแต่ของดีๆนะคะ
ขับเก่งกับไทยบ้านนอก เพราะไทยบ้านนอกมีรถสองคัน
อันนี้นะคะลูทินแซดนี่
ไข่เจียวไปไว้ไหนล่ะพี่ ฮะ
ราคานะคะประมาณ990เนาะ2กระปุก 1,900 นะคะ
ก็เลยเนี่ยล้อแกะซ่อม
3 กระปุก 2,700 นะคะ
เกี่ยวสองคันเกี่ยวมาใช้
เป็น
เพราะ
ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะคะ
หัว ซ่อมเสร็จยังครับทีนี้
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัว
ให้ไปซื้อคันใหม่
ซินิเฟกนี่นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะ
คันนั้นพี่ไม่เอาแล้วเหรอพี่
อืม
กล่องหนึ่งก็
เอาเงิน
790
790 บาทนะคะ
โอ้
จากปกตินะคะ 1,490 เนาะ ลดเหลืออยู่ 790 นะคะสองกล่อง 990
ไม่เกิน ไม่เกินแสนล้าน
ไอเดีย
นะคะ
แสนล้าน
ไอเดีย
อ๋อนึกว่าแสนล้านโอ้
นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ
อุ้ยมันได้แล้ว
บำรุงกระดูกและข้อนะคะตัวนี้นะ
BMW
ค่ะเป็นช็อปที
BMW ราคาแสนหนึ่งไม่มีละมั้ง
่น่าสนใจมากนะคะตัวนี้
แสนหนึ่งได้แค่ล้อครับ
ชับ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 มาแล้วครับ
ค่ะ อันนี้เจ้าของช็อปใช่ไหม นะคะ
กาแฟเอาไว้กินกาแฟ
เอาใครทำโทรศัพท์วาง
ไม่
ค่ะ
ไว้
ดื่มกาแฟครับ
อุ้ยโต๊ะสวยมาก
ป้าวันอะไรเนี่ย นะมานี่ มาดูกัน
อยากได้เล่นเนาะอยากได้เล่นเนาะ
อืม
ว่อนแน่เนาะเพิ่นว่อนแน่เนาะเพิ่นว่อนอยากได้แน่เนาะ
วัน สวยอ่ะชุดนี้นะสวย
เพิ่นว่อนอยากได้แน่เนาะ
เอ๊ะเขามีชุดเดียวใน
นะไม่มี
ดินแดนกกอกแห่งนี้
ค่ะ
ดินแดงกกอกครับ
เดี๋ยวตีฉันจะไปถามดูตี
ค่ะ
สอบความ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ
ชื่อผักแปรด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ